จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรือ Field Day ปี 2564 ณ เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หมู่ที่ 3 ตำบลบางกระบือ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ของนายวิทยาเต่าทอง จัดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2564 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัด ร่วมกันจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้รับทราบถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ช่องทางการตลาด แหล่งข้อมูล และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตนเอง โดยมีนักวิชาการที่เชี่ยวชาญในแต่ละสาขา ซึ่งเป็นตัวแทนในหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสิงห์บุรี เป็นหน่วยงานหลักในการจัดงาน Field Day และใช้เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร โดยมีเกษตรกรผู้นำเป็นผู้บริหารจัดการ ภายใต้การสนับสนุนของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยรายละเอียดในการจัดงานจะแบ่งออกเป็น 3 โซนดังนี้ โซนที่ 1 สถานีเรียนรู้ประกอบด้วย สถานีเรียนรู้ที่ 1 การจัดทำบัญชีครัวเรือน โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี มาให้ความรู้ด้านทำบัญชีรายรับรายจ่าย การจดบัญชีต้นทุนการผลิต เพื่อให้เกษตรกรได้ทราบต้นทุนรายจ่าย เพื่อคำนวณกำไรของการผลิตได้ สถานีเรียนรู้ที่ 2 การจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน โดยกลุ่มงานอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรี มาให้ความรู้ในด้านการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน ลดการใช้สารเคมี และการใช้สารกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้อง ถูกวิธี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดศัตรูพืช สถานีเรียนรู้ที่ 3 การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุทัยธานี กรมวิชาการเกษตร มาให้ความรู้ในด้านการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร สถานีเรียนรู้ที่ 4 การจัดการฟางข้าวหลังการเก็บเกี่ยว โดยสถานีพัฒนาที่ดินสิงห์บุรี บรรยายและให้ความรู้ในการทำปุ๋ยน้ำหมักต่างๆ แนะนำการใช้หัวเชื้อพอดอ และการจัดการฟางข้าวแบบต่างๆ เพื่อลดการเผาฟางในนาข้าว โซนที่ 2 จะเป็นโซนของหน่วยงานที่มาให้บริการทางวิชาการ และนิทรรศการทางการเกษตร ประกอบด้วยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี สำนักงานประมงจังหวัดสิงห์บุรี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสิงห์บุรี ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ และชลประทานจังหวัดสิงห์บุรี มาร่วมกันจัดนิทรรศการและให้ความรู้กับเกษตรกรที่สนใจ โซนที่ 3 จะเป็นโซนของการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร โดยจะมีผักและผลไม้ของเกษตรกรที่ปลูกเองนำมาจำหน่ายภายในงานในราคาย่อมเยา รวมไปถึงเครื่องจักสาน ไม้กวาดจากดอกหญ้า และยังมีสินค้าแปรรูปทางการเกษตรอีกมากมาย ที่มาจำหน่ายภายในงานให้ทุกคนได้เลือกซื้อกัน กรที่เข้าร่วมในงานวันนี้ ได้สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่การเกษตรของตนเอง ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการผลิตได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญสามารถพึ่งพาตนเองได้ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ให้การดำเนินการจัดงาน Field Day ในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี